สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เข้าช่องสวนไม้ด่างอันดามันนะครับผม วันนี้เราก็ จะพามา ชมเสน่ห์จันทร์ฟลูมิ้นนะครับผม ก็จะมาคุยเรื่องเสน่ห์จันทร์ฟลูมิ้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกันนะครับผม อันนี้น้องก็เป็นเสน่ห์จันทร์ฟลูมิ้นนะครับผม ลักษณะของเขานะครับ ก็พอใบ ใบเขาเริ่มมีความแก่จัดนะครับใบเขาก็จะมีความเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะมีมิ้นความเป็นมิ้นละเอียดอยู่นะครับผม จะเป็นมิ้นเล็กๆนะครับผม อันนี้ก็ยังเป็นฟอร์มเล็กอยู่นะครับ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ฟลูมิ้นนะครับ เมื่อโตไปนะครับเขาก็จะมีความเป็น เอ่อมีใบที่ เป็นทั้งสีส้มสีแดงนะครับสีชมพูนะครับผม ก็จะมีความสวยมากนะครับ ก็ เดี๋ยวเราพาไปดูฟอร์มโตของเขานะครับว่าลักษณะเขาจะเป็นยังไงนะครับเมื่อโตเต็มที่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เสน่ห์จันทร์ฟลูมิ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นโตแล้วนะครับเป็นไม้ซึ่งโตมากนะครับผม อ่า อันนี้เป็นไม้ที่เราเลี้ยงธรรมชาตินะครับ อ่าไม่ได้อยู่ห้อง อี เวฟ นะครับ เพราะว่าถ้าไม้อยู่ห้อง อี เวฟ นะครับไม้จะสีสวยกว่านี้นะครับ อ่าแล้วก็ไม้ก็จะโตสวยนะครับ แต่ของเราเน้นความแข็งแรงนะครับ อ่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับอากาศปกตินะครับ ถ้าสวยเขาก็สวยโดยธรรมชาตินะครับ อ่าใหญ่มากนะครับผม เป็นไม้ที่ใหญ่มากๆ ก็ การเลี้ยงไม้ ธรรมชาตินะครับ เขาก็จะมีความแข็งแรงนะครับเวลาเราส่งไม้ให้ลูกค้าอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะครับกลัวว่า จะได้ไม้ที่อ่อนแอไปนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็น เสน่ห์จันทร์มิ้นด่างชมพูนะครับ ฟอร์มแม่เหมือนกันนะครับตั้งแม่ไว้ ซึ่งพวกนี้ก็ ถ้าเลี้ยงใน อี เวฟ นะครับเขาก็จะมีความเป็นชมพูได้เร็วนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงธรรมชาตินะครับก็จะค่อนข้างช้าแต่ถามว่าสวยไหมนะครับสวยนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์มิ้นนะครับ ได้ลูกมาหนึ่งหนอนน่าจะเป็นฟูมิ้นนะครับ ก็ ไม้ที่เลี้ยงธรรมชาตินะครับ เอ่อถ้ารากเขาสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ มีอาหารให้เขานะครับเขาก็ มีโอกาสที่จะกลับมาชมพูสวยนะครับผม อ่ะของเราก็เริ่มเข้าชมพูเข้าส้มแล้วนะครับ อ่า สวยมากเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ลักษณะมิ้นท์ของเขานะครับก็จะเป็นมิ้นท์ละเอียดเล็กๆนะครับผม อ่า ทุกใบนะครับฟูมิ้นท์นะครับ ยังใหญ่กว่านี้ได้อีกนะครับนี่ยังถือว่าเล็กมาก แต่เล็กนี่ก็คือ ใหญ่แล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็มีเพื่อนๆสอบถามมาเยอะนะครับ อ่าติดต่อทางช่องทางได้ทางไหนนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อ่าก็ กดลิงก์แล้วก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ สวัสดีครับ